สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องninew channel นะคะ วันนี้นิวจะพามาพูดถึงวัฒนธรรมการกินหมากกับวิถีชีวิตของคนเมียนมานะคะ ซึ่งปัจจุบันในประเทศเมียนมานั้นยังมีร้านขายหมากและยังมีผู้คนที่ยังคงรับประทานหมากอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะคะ ถึง 80-90% ของคนในประเทศเมียนมา สำหรับร้านขายหมากในประเทศเมียนมานั้นถือว่าหาได้ง่ายมากตามข้างทาง ไม่ว่าจะเป็นในเมืองใหญ่อย่างเมืองย่างกุ้ง เนปิดอว์ มันดาเลย์ หรือเป็นเมืองเล็กๆตามพื้นที่ชนบท ก็จะสามารถหาทานได้ง่ายนะคะ และเป็นร้านหมากที่อยู่ใกล้ติดกันมาก ห่างกันไม่ถึง 1 กิโลเมตรจะพบร้านหมากทุกๆ 500 เมตรเลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับนี้นะคะก็เป็นหน้าตาบรรยากาศของร้านหมากในเมืองพีนะคะ หรือว่าเมืองแปรของประเทศเมียนมานะคะ สำหรับการรับประทานหมากของคนเมียนมานั้นก็จะมีหลากหลายรสชาติหลากหลายรูปแบบ เนื่องจากแตกต่าง ระหว่างส่วนผสมที่ใส่ลงไปในการทำหมากนะคะ สำหรับหมากในประเทศเมียนมานั้นถือว่าเป็นการ
20 92နဲ့ 100ဖိုးရ ပြီ
รับประทานมาตั้งแต่สมัยโบราณหลายร้อยปีมาแล้วนะคะ
မဟုတ် နောက်100 ဖိုး နောက်ထပ်နောက် 100ဖိုး
ซึ่งอาจจะเทียบเท่ากับประเทศไทยในสมัยแต่ก่อนที่มีการรับประทานหมากมาตั้งแต่สมัยโบราณ
နည်းနည်း
แต่ในประเทศไทยของเรานั้นตอนนี้ก็ได้หายไปจากประเทศไทยแล้วนะคะ ก็ยังมีการรับประทานหมากอยู่บ้างตามพื้นที่ชนบทคนเฒ่าคนแก่อายุ
92
70-80 ปีนะคะ
100ဖိုးဘယ်လောက် လဲ
แต่สำหรับคนในประเทศเมียนมาแล้วเริ่มมีการรับประทานหมาก
4 pieces per 100ကျပ်
ครั้งแรกนะคะ เมื่ออายุประมาณได้
နှစ်စေး ရေဖက်က 100ဖိုး
14-15 ปีนะคะ
နှစ်စေး ရေဖက် ဗမာစင်းနေက 100 ဖိုးဘယ်လောက်
ซึ่งผู้ชายก็ส่วนใหญ่ 80% จะมีการรับประทานหมากกันทุกคน
400 ရ ဖြည်းဖြည်းထည့်ရ ထည့်လို့
และผู้หญิงในประเทศเมียนมาก็จะมีการรับประทานหมากเช่นเดียวกัน
ဟောဟုတ်ပြီရ ရကွင်းလေး ထည့်ဖြည်းဖြည်းဖြည်းထည့်
ซึ่งราคาของหมากแต่ละคำนะคะ
ငငယ်မထည့်နဲ့ ကြာသွား
ก็จะขึ้นอยู่กับพื้นที่นั้นๆนะคะ แล้วแต่ว่าพื้นที่นั้นอยู่ในเมืองหรืออยู่ในชนบท ถ้าอยู่ในเมืองอาจจะ 3 คำ 200 จาร์ดหรือ 4 คำ 200 จาร์ดถ้าอยู่ในพื้นที่ชนบทอาจจะ 6 คำถึง 7 คำ 200 จาร์ดนะคะสำหรับการกินหมากเป็นวิถีชีวิตปกติของชาวพม่ามาตั้งแต่ยาวนานแล้วนะคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ซึ่งในอดีตชาวพม่าจะมีการต้อนรับแขกที่มาเยือนด้วยหมากบุหรี่ซึ่งเป็นการต้อนรับด้วยมิตรภาพและเป็นวัฒนธรรมของคนในประเทศเมียนมา
အဲ့ ဒါနဲ့ 400 ရပါတယ်100 လောက်နဲ့တော့ 100 ဘိုးလောက်နဲ့ ပြတ်သွား မထည့်ဘူး အဲ့တ မျိုးစီပဲ
ซึ่งหมากนี่เองนะคะก็จะทำให้เป็นการพบปะพูดคุยกันที่สนุกสนานมากขึ้นค่ะ
ဘာလို့သူက ဒီတိုင်းမဲ့စား လေးရှိရ
สำหรับการบอกรักผ่านคำหมากในประเทศพม่านั้น ในอดีตมีการยื่นหมากให้แก่กันเพื่อแสดงถึงความพึงพอใจที่ผู้ยื่นมีต่อผู้รับ
ဘာချက်က 20 နဲ့စား လေးရှိရ အဲ့ဆိုထိုင်း20 နဲ့
ซึ่งส่วนใหญ่จะเห็นได้จากการจีบกันระหว่างหนุ่มสาว หากหญิงสาวถูกใจชายหนุ่มคนใดก็จะจัดแจงบรรจงจีบหมาก มอบให้แก่ชายผู้นั้นเพื่อเป็นความในว่าตนเองนั้นมีใจชอบพอหนุ่มๆ สำหรับหนุ่มเมียนมาก็จะพากันไปจีบสาวเป็นกลุ่มๆ จะไม่มีการฉายเดี่ยวไปคนเดียว แต่ถ้าหนุ่มคนใดเกิดเข้าตาฝ่ายหญิงก็จะบรรจงจีบหมากให้กับชายหนุ่มผู้โชคดีคนนั้น เป็นการส่งสัญญาณให้เพื่อนที่มาด้วยกันรู้ว่าหมดสิทธิ์แล้ว และจะต้องไปจีบหญิงสาวบ้านอื่นแทนนะคะ
ရောင်းရတယ် အဲ့ ဒါကတည်းက စီးပွားဖြစ်တယ်
ซึ่งจะเห็นได้ว่าวัฒนธรรมการกินหมากนั้นไม่ได้มีเพียงแค่ในประเทศไทย แต่ยังคงมีให้พบเห็นได้แทบจะทั้งทั่วภูมิภาคเอเชีย ถึงแม้ว่าความนิยมในการกินหมากในบางพื้นที่บางชุมนุม บางประเทศกำลังค่อยๆเลือนหายไป
ဟုတ်ကဲ့ ပါဟုတ်ကဲ့
แต่ก็ยังมีอีกหลายพื้นที่หลายประเทศที่มีวัฒนธรรมการเคี้ยวหมาก
ရေးထည့် လိုက်ထည့်လိုက် ဟောပေါ့
ยังคงฝังรากลึกอยู่ในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่ชาวประเทศเมียนมาเองนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอที่นำมาให้ชมนี้นะคะ ก็เป็นคลิปวิดีโอการถ่ายทำวิธีการทำหมากนะคะ ของร้านค้าในประเทศเมียนมานะคะ ซึ่งส่วนผสมที่จะเอามาทำหมากนะคะ ในแต่ละร้านก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับราคาและความนิยมในการรับประทานของผู้คนในละแวกนั้นนะคะสำหรับคนเมียนมาเองนะคะ ก็จะมีวัฒนธรรมการกินหมากที่แต่ละภูมิภาคแต่ละรัฐจะมีการรับประทานหมากที่ไม่เหมือนกันอีกด้วยนะคะ
ခုနလိုပဲ စီးတဲ့လူပဲ ဟုတ်လက်လန်းလိုက်ဟုတ်ကဟာရဟုတ်
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทางช่อง ninew channel ก็ขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอหน้านั้นทางช่อง ninew channel จะนำเสนออะไรเกี่ยวกับประเทศเมียนมาก็ขอให้ติดตามและให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งและกดแชร์และคอมเมนต์ลงมาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ หรือใครที่มีประสบการณ์เคยไปเที่ยวเมียนมาและเคยรับประทานหมากในประเทศเมียนมานะคะ ก็เขียนบอกเล่ารสชาติหรือประสบการณ์เหล่านั้นลงมาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางช่อง ninew channel ก็ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ကျွန်တော်လမ်းလိုက်ကျွန်တော်လမ်းလိုက်။